นวัตกรรมโครงการต้นแบบกล้องวงจรปิด IoT ราคาประหยัด เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำแบบเร่งด่วน นวัตกรรมโครงการต้นแบบกล้องวงจรปิด IoT ราคาประหยัด ใช้ระบบที่มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง เพื่อให้ผู้บริหารสามารถมองเห็นภาพสถานการณ์น้ำในพื้นที่อ่อนไหวณเวลาจริงอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถวางแผนการบริหารจัดการน้ำ ติดตามเฝ้าระวัง และแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน การบริหารจัดการน้ำที่ทันสมัย เหมาะสมกับภาวะความเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อจัดทำนวัตกรรมโครงการต้นแบบกล้องวงจรปิด IoT ราคาประหยัด ประกอบด้วย กล้องตรวจจับภาพสถานการณ์น้ำ ระบบสื่อสารเครือข่ายไร้สาย สมาร์ทโฟน และระบบคอมพิวเตอร์เฝ้าติดตามสถานการณ์ เพื่อทดสอบติดตั้งระบบสำหรับติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำจุดที่อ่อนไหว ใช้ประโยชน์ในการติดตามสถานการณ์น้ำ แจ้งเตือนภัย และวางแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เป้าหมาย พัฒนาแนวทางการได้รับภาพสำหรับการบริหารจัดการน้ำ และติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ รายงานผลข้อมูล โดยการนำเสนอข้อมูลผ่านทางสมาร์ทโฟน หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่สถานีศูนย์ควบคุมหลัก ถ่ายทอดและฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทาน ทั้งในด้านการใช้งาน และการดูแลบำรุงรักษาในทุกองค์ประกอบของระบบ สามารถนำอุปกรณ์ IoT เพื่อการชลประทาน มาใช้งานร่วมกับ สี่จี Wi-Fi Router